และสัญญาณข้อที่ สาม ที่สำคัญมากก็คือ เขาจะเริ่มพูดถึงอนาคตกับคุณด้วยแผนที่ชัดเจนค่ะ
Instead of saying, I hope to visit someday, he'll start asking, what month is best for me to book a flight? It moves from a dream to making a plan. For many Western men, action is how we show our true feelings. Talk is easy, but making a real plan takes effort and commitment.
สังเกตตรงนี้นะคะ ถ้าเขาเปลี่ยนจากคำว่าถ้ามาเป็นเมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่สำคัญมาก มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงๆ มันคือความแตกต่างระหว่าง ผมคิดถึงคุณ กับผมมีแผนที่จะทำให้เราหยุดคิดถึงกัน และนี่คือ สาม สัญญาณแรกเท่านั้นนะคะ ดูวิดีโอแบบเต็มได้ที่ YouTube ตอนนี้ได้เลยค่ะ และเราได้ทำคู่มือ เจ็ด สัญญาณที่บอกว่าฝรั่งจริงจังกับคุณไหม เป็นไฟล์ PDF ให้คุณนำไปใช้งานจริงได้เลยค่ะ เพียงแค่ทักมาหาเราที่ LINE at kor dot michael แล้วรับฟรีไปเลยค่ะ